สวัสดีค่ะ English with Miss ต้นวันนี้นะคะ เราจะมาดูคำภาษาอังกฤษนะคะ ที่ขึ้นต้นด้วย do กันนะคะ อย่างเช่นคำแรกเนี่ยคือ do housework นะคะ อันนี้ก็คือแปลว่าทำงานบ้านนะคะ do housework นะคะคำที่สองจะเป็น do a lot of things do a lot of things อันนี้แปลว่าอะไรคะ ทำหลายอย่างมากเลยนะคะ <laughs> ต่อไป do the shopping do the shopping อันนี้คือไปซื้อของนะคะ ต่อไปทำพวกงานซักล้างทั้งหลายซักผ้าล้างจานเราใช้คำว่า do the washing do the washing นะคะ ต่อไปถ้าเราอยากจะให้ใครสักคนทำอะไรให้เราเราใช้คำนี้ค่ะ do me a favor do me a favor นะคะ ต่อไปทำกับข้าวนะคะ do the cooking do the cooking นะ ต่อไปรีดผ้า โอ้ อันนี้ไม่ค่อยชอบ <laughs> do the ironing do the ironing นะคะ ต่อไปถ้าเราเข้าเรียนหลักสูตรอะไรสักอย่าง เราใช้คำว่า do a course do a course นะคะ ต่อไปคำนี้นะคะทำงานของฉันนะคะ do my job do my job นะคะ ถ้าไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เราใช้คำว่า do nothing do nothing นะคะ แต่ถ้าแบบทำอะไรสักอย่างเนาะก็จะเป็น do something do something นะคะ ทีนี้ถ้าเราแบบมีการบ้านนะคะทำการบ้านก็จะเป็น do homework do homework นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งถ้าเราทำอะไรที่แบบเหมือนเหมือนกันซ้ำๆซากๆนะคะ เราก็จะใช้คำว่า do the same thing do the same thing นะคะ ช่วงนี้เราก็ต้องให้ร่างกายแข็งแรงนิดนึง ก็จะต้องอันนี้เลยค่ะ ออกกำลังกายนะคะ ก็คือ do exercises do exercises โอเค ลองดูนะคะ เอากลุ่มคำที่ขึ้นต้นด้วย do ไปฝึกใช้กันนะคะ อย่างเช่น ถ้าเราออกกำลังกายทุกวันนะคะ I do exercises every day อย่างนี้เลยนะคะ ฉันออกกำลังกายทุกวันเลยนะคะ หรือว่าถ้าบอกว่า แล้วก็ถ้ามี housework นะคะ I do housework every day อย่างนี้ก็ได้ฉันทำงานบ้านทุกวันนะคะ I do housework today โอเค ลองเอาประโยคที่ให้ดูวันนี้ลองไปฝึกกันดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ โอเค good แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย